สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงนะครับ ในเนื้อที่ 22 ไร่ 1 งาน 41 ตารางวานะครับมี2โฉนดนะครับผมแปลงนี้นะ22 ไร่เนี่ยนะครับ เฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 250,000 บาทครับขายยกแปลงนะ5,580,000นะครับผม22 ไร่เนี่ยนะครับอ่ะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางที่จะมาแปลงนี้นะครับเนี่ยอยู่หน้ากล้องผมเนี่ยนะครับมันเป็นทางลาดยางที่มาเชื่อมต่อมาจากเส้น3492คือเส้น อำเภอท่าม่วงไปหนองตากยานะครับมันเป็นตัวทีแยกเข้ามาเนี่ยประมาณสัก500 เมตรครับมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้เลยที่ผมจะทำการขายนี่เลยครับนะแปลงนี้ครับเนี่ยเป็นดงมันเป็น เกษตรประสานผสมนะครับเป็นดงมันอยู่ข้างหน้านะครับส่วนข้างในเนี่ยเป็นอะไรนะนาข้าวครับนาข้าวเนี่ยจะเขียวขจีแบบนี้เลยครับนี่ ส่วนเส้นนี้นะครับเส้นนี้ไปอำเภอหนองตากยาของพื้นที่นี้เลยห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสัก12 กิโลนะครับห่างจากท่าม่วง22 กิโลห่างจากจังหวัดกาญประมาณ34 กิโลครับห่างจากสายใต้111 กิโลครับ อ่ะ เส้นนี้ก็สามารถไปจังหวัดลาดลีได้เช่นกันครับไม่ไกลมากนะครับเนี่ย50 กิโลก็ถึงจังหวัดลาดลีแล้วครับผมอ่ะส่วนแอเรียข้างๆเนี่ยเขาก็จะปลูกมันนะครับอันนี้ก็เป็นทุ่งโล่งมองไกลๆก็เป็นภูเขานะครับแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยครับอ่ะวกกลับมาที่เก่าอีกนะครับนี่ ส่วนข้างๆเนี่ยที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยนะครับ เป็นสวนนงนุชที่เขาเรียกกันนะครับยาวไปถึงเส้น3492เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มาติดแปลงของเราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้เลย นี่สวนนงนุชเนี่ยมันเป็นสวนที่เขาทำ เป็นสวนที่เขาจะทำอะไรเขาเรียกอะไรนะ ต้นไม้ที่เขาเอาไปประดับไม้ประดับอะครับต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยนะเนี่ยแบบเนี้ยครับทั้งหมดเลย อ่ะนี่ครับ จุดหลักเขตเราอ่ะเริ่มจากรั้วเนี่ยครับสีออกชมพูชมพูเนี่ยนะครับเนี่ยออกสีชมพูแบบนี้นะครับยาวไปเนี่ยตามรั้วเข้าไปเนี่ยแถบซ้ายมือจะเป็นเขตของเรานะครับของเราก็จะติดทางหลวงชนบทแบบนี้นะครับไปยันรถวิ่งยันนู่นนะครับตรงโค้งนะครับเป็นจุดซ้ายมือที่จะเป็นเขตเราวิ่งออกไปชน ข้างหลังนู่นข้างหลังนู่นจะเป็นทางสาธารณะเข้าหมู่บ้านอีกเส้นหนึ่งนะครับนั่นท้ายแปลงนะครับทางสาธารณะเราอ่ะจะมีหน้าแปลงที่ดิน1เส้นท้ายแปลงก็1เส้นนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ ใน2โฉนดขายอยู่ที่ 5,580,000 บาทนะครับผมเฉลี่ยอยู่ไร่ละ 250,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนแปลงที่ดินอันนี้นะครับผมจะพาเดินลงมา มันจะต่ำกว่าถนนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินลงมาให้ดูนะครับเนี่ยครับ ผมลองก้มให้ดูนะครับเนี่ยมันก็จะต่ำกว่าถนนพอสมควรเหมือนกันนะครับไฟฟ้าประปามีนะครับประปานู่นแท้งที่เห็นนู่นนะครับเลยประปาไปสักนิดนึง น่าจะห่างแปลงที่ดินตรงนี้สักประมาณ100 เมตรจะมีอนามัยหนองอีเห็นตรงนู้นนะครับ อยู่ติดกับอนามัยเลย แปลงนี้นะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ ผมจะมาบอก หน้ากว้างของที่ดินครับผม หน้ากว้างที่ดินนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างที่ติดถนนเนี่ย140ครับผมส่วนทางขวามือที่เลาะรั้วไปเนี่ยครับ เลาะรั้วลวดหนามเนี่ยนะครับ370ส่วนซ้ายมือนู่นตรงโค้งนู่นนะครับยิงยาวตรงเข้าไปนะครับประมาณ221ตัดอยู่ข้างหลังเป็นทางสาธารณะอีกเส้นหนึ่งก็ประมาณ147นะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาเดินมาดูตรงนี้ ด้านหน้าเนี่ยมันจะออกโค้งๆหน่อยนึงทางนะครับทาง โฉนดเราก็จะออกโค้งๆตามทางไปเนี่ยแล้วมันก็ไปตัดตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นน่ะมันจะเป็นโค้ง พอโค้งตรงนั้นน่ะมันจะเป็นจุดสิ้นสุดของแปลงเนี่ยมันจะยิงตรงเข้าไปเลย ยิงตรงเข้าไปนู่นนะครับข้างในเลยมันจะออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับแปลงนี้ แต่ว่ามันติดถนนด้านทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ เนี่ยมันเป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นู่นเห็นภูเขานู่นหน้าแปลงที่ดินเรานะครับ ประมาณนี้เลยครับผมอ่ะส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่นะครับ มันออกเฉียงๆหน่อยนะครับเนี่ยออกเฉียงๆเนี่ยจะเป็นทิศใต้ ทิศตะวันตกครับผมส่วนทิศเหนือก็จะอยู่บนทางเนี่ยครับ บนทางเนี่ยทิศตะวันออกก็จะหันมาทางเนี้ย นะครับ ทิศตะวันออกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมพามาเดินดูตรงนี้ข้างในเนี่ยเขาปลูกเป็นนา นะครับเป็นข้าวนาปี เขารอน้ำฝนปลูกครับ ส่วนด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยครับ ติดถนนเนี่ยเขาปลูกมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ ติดถนนได้ยาวมากนะครับ140กว่าเมตรนะครับ เนี่ยตรงนั้นน่ะจะเป็นโค้งมันจะตัดยาวเข้าไป นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาคุยกับผมนะครับ 0614782939 หรือ ID Line ผมก็ 0614782939 เช่นกันนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรถวิ่งเยอะครับเส้นนี้เพราะว่ามันเป็นเส้นตัดมาจากเส้น3492ไปทะลุ ตำบลหนองตากยามันเป็นทางลัดครับ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมไปเส้นหลักไงครับ เนี่ย มันวิ่งผ่าเข้าหมู่บ้านนี่เลยนะครับเขาก็เลยใช้กันเยอะเพราะว่ารถขนผักขนอะไรเนี่ยไปจังหวัดราชบุรีก็ไปเส้นนี้ครับ เนี่ยใช้กันเยอะมาก โอเคผม ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ